สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงขนุนเนาะ ไปซื้อขนุนกระป๋องมาเจ้า นี่เจ้า ขนุนกระป๋องเนาะ เมืองนอกก็จะมีขายเนาะ มีพริกแกง มะเขือเทศ ชะอม ชะพลู มะขามเปียก นี่มันได้ไหนเด้อเจ้า กระดูกหมูเจ้า ไปเจ้า ป้าดาวจะเอากระดูกหมูบ้านต้มก่อนเนาะ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่แหละเจ้า ขนุนนี่ต้มน้ำทิ้งประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาที แล้วก็ล้างห้าหกน้ำเจ้า มันเป๋นขนุนกระป๋องเนาะ ป้าดาวเอาน้ำใส่เนาะ จะเอาพริกลงคั่วเจ้า ความจริงบ่คั่วก็ได้เจ้า แต่ป้าดาวก็คั่วเหียหน่อยนี่ กบต้มเลยก็ได้ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ คั่วเพียงหมาดๆ พอละ พอดีสั่งซื้อขนุนมาแกง เมืองนอกก็ขนุนกระป๋องเนาะ อย่างบ้านเฮาขนุนสดนี่ก็ต้มขนุนก่อนเจ้า ขนุนมันแข็งมันก็ แต่นี่ขนุนกระป๋องเจ้า เฮาต้มน้ำทิ้งอะหยังทิ้ง ปรุงเครื่อง ปรุงเนื้อหื้อมันสุกก่อนเจ้า ถึงเอาขนุนใส่ได้เนาะเจ้า เอาน้ำใส่เลย ต้มกระดูกหื้อมันสุกก่อนเนาะ อย่างน้อยก็เกือบชั่วโมงอะเจ้า รอหื้อกระดูกมันเปื่อยก่อนเนาะ ก็แล้วก็ปรุงเครื่องหื้อมันจ้ำ ถึงจะเอาขนุนใส่ได้เจ้า เพราะมันเป๋นขนุนกระป๋องอีกอะ เอาป๋าลาดลงต้มเลยเจ้า ต้มกระดูกหมูหื้อมันเปื่อยก่อนเจ้า อีกอะ พอละเจ้า ใส่เยอะเหม็น <laughs> ใส่ตั๋วหยัดใหญ่เจ้า น้ำมะแกงมันจะแห้งนี่นะ มาเจ้า มาเจ้า มาแกงขนุนเจ้า กำนี้ก็ปรุงเลยเจ้า น้ำส้มมะขามเปียก เกลือเจ้า เกลือ ป้าดาวนี่ชอบเปรี้ยวเนาะ ใส่หมดเหียก้านี่ <laughs> ใส่หมดเหียก้านี่อีกอะ บ่เปรี้ยวบ่อร่อยเจ้า แก๋งขนุนเจ้า ต้องซิมน้ำหื้อมันจับก่อนเจ้า เถิงจะเอาขนุนใส่เนาะ เพราะมันเป๋นขนุนสุกเจ้า เจ้า ทีนี้ก็เอาขนุนใส่เลย ขนุนนี่ป้าดาวล้างแปดน้ำเจ้า ก่อนจะต้มน้ำทิ้ง ล้างสี่น้ำ พอต้มออกมาแล้วล้างอีกสี่น้ำเจ้า แปดน้ำ มันจะว่าล้างสองสามน้ำนะเจ้า แปดน้ำเจ้า ขนุนกระป๋องบ้านเฮานี่นะ น้ำแห้งนี่เจ้า แน่นอนนะ เติมเกลือไปอีกเจ้า จ๋างเกลือเนาะ เหมาะเจ้า แก๋งนี่แหมสัก 10 นาทีอีกอะ จะว่าแก๋งกำเดียวนะเจ้า ป้าดาวปิดมือถือบ่ได้หรอ พอเอาขนุนใส่แล้วแก๋งแหมสัก 10 นาทีเจ้า ซิมแหมรอบก่อน จ๋างหยังพ่อง ทีนี้ก็ผงชูรสใส่เลย แล้วแต่ชอบเนาะ ผงชูรสเนาะ ใส่เยอะใส่น้อย เอาใบสะพลูใส่เจ้า ใบสะพลู ชะอมเจ้า มะเขือเทศเจ้า อยู่เมืองนอกก็ได้กินเหมือนกันเจ้า แต่มันเป็นขนุนกระป๋องเนาะ มีขายไปแล้วเจ้า สั่งซื้อเอาเนาะ กระป๋องนึ่งก็ประมาณ 70 บาท หรือว่า 80 บาท มันมีหลายยี่ห้อเนาะ รุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยกะ บ้านเฮาก็มีขายแล้วเจ้าในห้าง มาเจ้า ทำกั๋นดูเจ้า แก๋งขนุนเนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งขนุนใส่กระดูกหมู ลำลำ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวด้วยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ